ร้องกูผิดมมาตราหาเหวอะไรเขาก็ไม่รู้นะ เออกูฟังแล้วก็ตลกดีอะนะทำตัวเป็นตลกอะนะ ทะเหนื่อย อย่าเรียกทนายนะทะเหนื่อย ทะหน่วงก็ได้อะทะหน่วงคืออะไรหน่วงชีวิตชาวบ้านเขา ทะหน่วง เออวันๆไม่ทำหาอะไรอะนั่งหน่วงหน่วงเหนียวความเจริญของตัวเอง ด้วยการเที่ยวฟ้องร้องชาวบ้าน ไม่ได้หน่วงความเจริญใครนะหน่วงความเจริญตัวมันเองนั่นแหละเพราะคนอื่นเขาเจริญไปไหนต่อไหนแล้วเหลือมันเนี่ยทะหน่วงอยู่ หน่วงหน่วงเหนี่ยวความเจริญของตัวเองไว้ก็ไม่แปลกใจที่ไม่เจริญสักทีหนึ่งนะเพราะหน่วงเหนี่ยวความเจริญของตัวเองเป็นเหตุสังเกตได้ ทะหน่วง อย่าใช้คำว่าทนาย ทนายทะหน่วงทะหน่วงเชื่อมกระโถน กูใบ้ให้ อีกคนเมื่อกี้เขาใบ้ให้กูอ่าว่าทนายธรรมไม่ใช่ทนายธรรมจ้ามึงอย่าใช้คำว่าทนายธรรมมันดูมีคุณค่าเกินไปเพราะธรรมหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามึงกรุณาใช้คำว่าทะเหนื่อยทะหน่วง ทะเหนียว เออ ใช้คำนี้เออจะเหมาะสมกว่า เขาจะร้องทุกข์กล่าวโทษกูเอาเลยตามสบายมึงอะนะ มึงไม่เหนื่อยก็ทำไป แล้วแต่มึงถ้ามึงเห็นว่าเกิดประโยชน์ต่อพระศาสนาจริงๆตามความเห็นมึงอะนะ ตามสมองที่เนืองเนืองนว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 งเหนียวเหนียวของมึงอะนะ เออเอาตามนั้นเลย ตามเหตุตามปัจจัยไป คือกูไม่เห็นประโยชน์เลยกูเห็นความเสียเวลา ร้องทุกข์กล่าวโทษ แต่ถ้าเขารับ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 การร้องทุกข์ขึ้นมากูก็ต้องไปแก้ข้อต่างข้ออะไรนะข้อแก้ข้อกล่าวหาอีกกูเหนื่อย น่ารำคาญ คนมันไม่ได้ทำประโยชน์ต่อพระศาสนาแต่ทำลายพระศาสนา ไม่ได้ทำประโยชน์ต่อสังคมแต่ทำลายความผาสุกของสังคม กูฟังแล้วกูแบบสลดสังเวช เออ ทำตัวเป็นกากเดนสังคมไปวันๆหนึ่งไม่มีประโยชน์อะไร คนน่ะจ้องจะเล่นกูตอนเนี้ยเยอะมากกูจะบอกให้แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยจ้องกูแบบสุดๆพยายามจะโค่นกูลงให้ได้ เพราะว่ากลัวความจริงรับความจริงไม่ได้ ขัดแย้งต่อผลประโยชน์ของตนเพราะคนในสังคมกำลังหูตาสว่าง กำลังมีความฉลาดตื่นรู้ตื่นตัว กลายเป็นคนตื่นธรรมขึ้นมา ตื่นในธรรมะของพระพุทธเจ้าเริ่มเห็นตามสัจจะความจริง ว่าอะไรควรไม่ควรว่าอะไรควรเลิกควรละควรรักษาต่อไปเขาเริ่มรู้ความจริง ก็เริ่มดิ้นชักดิ้นชักงอจะเป็นจะตาย ขอตัวเองเริ่มขายไม่ได้ เครื่องรางของแข็งของขลังตัวเองเริ่มค้างสต็อก พิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามีคนไปลงทะเบียนไว้ว่าจะทำก็ถอนตัว การเพียรทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา บวงสรวงต่างๆก็เริ่มมีคนถอนตัวออกจากการเป็นเจ้าภาพ การไหว้คงไหว้ครูบูชาเทพเทวาก็เริ่มมีคนไม่ไปสนับสนุนส่งเสริม เริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆเริ่มถอนตัวเองออกเรื่อยๆก็เลยเริ่มเห็นการสูญเสียผลประโยชน์อย่างชัดเจนตรงหน้า เพราะพวกมึงตาสว่างพวกมึงฉลาดขึ้น ก็เลยไม่ไปอุดหนุนกับสิ่งที่เป็นเดรัจฉานวิชาเป็นความเห็นผิดขัดแย้งกับหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้คนเนี่ยเดือดเนื้อร้อนใจโดยเฉพาะอาชีพเหล่านี้ที่หากินกับความทุกข์ของพวกมึง ที่หากินกับความเชื่อความเห็นผิดหลงไหลได้ปลื้มงมงายไร้สาระ ที่พวกมึงไปเสียเงินเสียทองกับสิ่งเหล่านี้มาตลอดชีวิตมึง จนวันหนึ่งเนี่ยได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระพุทธเจ้า กูเอาหลักเหล่านี้มาบอกมาสอนมาเปิดเผยความจริง มาเปิดเผยในที่แจ้งเอาธรรมะพุทธเจ้าขึ้นมาเปรียบเหมือนแดงดวงอาทิตย์แสงตะวันขึ้นในยามกลางวันก็สาดส่องไปทั่วทิศทั่วทางจนทำให้มึงเนี่ยมีปัญญาแทงตลอดในหลักคำสอนพระพุทธเจ้า มีความเข้าใจอย่างถูกต้องในหลักคำสอนของพระองค์มากขึ้น ก็เสียผลประโยชน์เมื่อเสียผลประโยชน์ก็ต้องล้มกูลงให้ได้เพราะถ้าล้มกูลงได้คือทำให้กูไม่พูดได้อุดปากปิดปากกูได้ ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาสามารถทำมาหากินได้ตามปกติ ดังนั้นจึงต้องพยายามโค่นกูล้มกูให้ได้ให้กูพยายามไม่พูดตามหลักสัจจะความจริง เถียงก็เถียงกูไม่ได้ หาเหตุผลมาก้าวล่วงกูก็ไม่ได้ก็เลยพยายามใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริง พยายามหาวิถีทางทุกวิถีทางในการใส่ร้ายป้ายสีให้กูเนี่ยโดนสังคมรังเกียจเดียดฉัน โดนสังคมเนี่ยโค่นกูลงให้ได้โดยหยิบยืมมือจากคนที่มีปัญญาน้อย มาใส่ร้ายป้ายสีหาแรงกดดันทำให้กูหมดท้อถอยหมดกำลังใจ หาพยายามหาช่องหาทางในการมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อที่จะโค่นให้กูหยุดพูด เรียกว่าเสียผลประโยชน์อย่างแท้จริง มึงจำไว้นะแรกๆกูพูดเรื่องพวกนี้มาไม่มีใครมาทำร้ายทำอันตรายต่อกูได้เลยไม่มีใครแสดงความวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่อกูได้เลยเพราะอะไรรู้ไหม มันยังไม่สะเทือน มันยังไม่เสียผลประโยชน์แต่วันหนึ่งเสียผลประโยชน์อย่างชัดเจน เจ้าภาพถอนตัวลูกศิษย์ถอนตัวการกดไลค์กดแชร์เมื่อก่อนกดไลค์กดแชร์ตลอดเวลาแต่ปัจจุบันอีพวกนี้เข้าไปส่องตายห่ามันแชร์กูอะแสดงว่ามันตื่นเลือตื่นตัวมันเริ่มแชร์คลิปกูมันเริ่มทิ้งแชร์เรื่องลาภลาภสักการะชื่อเสียงเยินยอเริ่มเลิกแชร์ดวงชะตาราศีวันเดือนปีเกิด รวยไม่รวย วันนั้นรวยวันนี้รวยวันนั้นได้ผัววันนี้ได้เมียมันเลิกแชร์เว้ยเฮ้ยมันมาแชร์อีคนตื่นธรรมมันมาแชร์ธรรมะพระพุทธเจ้ามากขึ้นตายหาละวากู เดือดเนื้อร้อนใจขึ้นมากูจะอยู่ต่อไปยังไงอาชีพกูจะเป็นยังไงต่อไป ก็เลยต้องเริ่มต้นในการหาพวกหาพ้องในการทำลายกู ให้จงได้ กูยึดมั่นถือมั่นในคำสอนตัวหนึ่งสำคัญที่สุดในชีวิตกูกูอ่านหนังสือมานะกูก็ลืมคำนี้เป็นประจำกูอ่านพระไตรปิฎกมากูจะลืมคำนี้เป็นประจำอ่านมานะเคยได้ยินด้วยแต่ชอบลืม กูไปได้ยินอีกครั้งหนึ่งเนี่ยได้ยินจากปากหลวงพ่ออินทวาย วันที่กูไปขอบวชกับท่านแล้วกูอยู่ได้เจ็ดวันก็ลาท่านกลับมาเคลียร์ทางโลก กูได้ยินคำนี้แล้วกูจำคำนี้มาตลอดจนถึงวันนี้ซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าและหลวงพ่ออินทวายได้กล่าวไว้วันที่กูไปขอท่านบวช ธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม กูซึ้งใจคำนี้มากวันนั้นกูฟังคำนี้นะกูกระเทือนเข้าไปในใจเลย วันนี้แหละกูจะยึดโยงกับคำนี้เป็นหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นหลักการเตือนใจของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านให้โอกาสในการที่ทำให้เราเนี่ยปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมต่อไป ธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม ถ้ามึงปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม ไม่ผิดจากหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าธรรมย่อมรักษามึง เพราะมึงปฏิบัติตามธรรมการปฏิบัติตามหลักธรรมนั้นแหละจะย้อนกลับมาส่งผลกับตัวมึงเองนั่นแหละคือความหมายของธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม กูไม่เคยกลัว ฟ้องมา ร้องทุกข์กล่าวโทษมาแต่ถ้ามีคนอื่นเขาร้องทุกข์กล่าวโทษกับมึงไป เพราะข้อหาทำให้เขาเสียเวลา มึงก็ต้องรับผลของการกระทำตัวเองด้วยนะทนวง กูฝากถึงทนวงด้วยทนวงทนายทเหนื่อย มึงมีทุกทะเลยยกเว้นทนาย ทนายไหนไม่รู้นะ เพราะกูพูดหลายทนายมากเลยทนายทนวงทเหนื่อย เออ หลายทนายมากไม่รู้ทนทนไหนนะทนไหนก็ไม่รู้ เลือกเอาจะเป็นท่าไหนกูก็ไม่รู้นะเลือกเอาเอง พระธุดงค์เข้าป่าต้องกลัวผีห่าซาตานหรือเปล่า แล้วควรพกเครื่องรางของขลังไล่ผีไหมครับกระโถนตีกระบาลก็ให้เป็นพระจะพกเครื่องรางของขลังไปเพื่ออะไร ของที่ขลังที่สุดก็คืออะไรการปฏิบัติตามธรรมตามวินัยของตัวพระท่านเองนั่นแหละเป็นตัวขลังที่สุด เมื่อพระมีศีลศีลย่อมเป็นโล่กำบังภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ศีลของท่านวินัยของท่านย่อมเป็นโล่กำบังภัยจากอันตรายอันตรายจากเดรัจฉานวิชาทั้งปวง จะมาพกอะไรเครื่องรางของขลังปัญญาอ่อนหรือเปล่า ตัวท่านเองนั่นแหละขลังที่สุดตัวพระเองนั่นแหละขลังที่สุดจะมีอะไรขลังไปกว่าธรรมวินัย ผู้ใดประพฤติตามธรรมตามวินัยคือมีศีลบริบูรณ์สมบูรณ์บกไม่บกพร่อง ผู้นั้นเรียกว่ามีโล่ป้องกันภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง มีพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นธงชัยแห่งท้องนภา ยังลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธธรรมพระสงฆ์มั่นใจในหลักการปฏิบัติของตน จะมีใครทำอันตรายแก่ตัวพระได้ ไปพกอะไรปัญญาอ่อนเครื่องรางของขลัง มันจะมีอะไรไปขังจะมีอะไรขลังไปกว่ากายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตถ้าสามอย่างนี้สุจริตไม่มีใครทำอันตรายแก่มึงได้เลย ไม่มีใครล้มล้างมึงได้เลยถ้ากายวาจาใจมึงสุจริต ไม่มีทาง ที่ใครจะทำอันตรายแก่มึงได้มึงจะโดนใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงแค่ไหนวันหนึ่งความจริงก็จะดึงมึงกระชากมึงกลับมายืนอยู่ที่เดิมได้ อย่าไปกลัวในสิ่งที่ไม่ควรกลัวสิ่งที่ควรกลัวคือกายวาจาใจทุจริต นั่นสิสมควรแก่การกลัว สิ่งที่อันตรายไม่ใช่ผีสางนางไม้แต่เป็นการทำความเลวความชั่วของตัวเองนั่นสิคือน่ากลัว ความน่ากลัวไม่ใช่อันตรายจากภัยเวรจากเดรัจฉานวิชาแต่ความอันตรายคือความเห็นผิดของตัวเองนำไปสู่ความเลวความชั่วความเลวทรามต่ำช้าของตน นั่นแหละคือสิ่งที่เป็นอันตรายต่อตัวเขาเอง มึงจะกลัวอะไรคือกลัวความเลวความชั่วที่เกิดขึ้นในใจของมึง เออและของที่ปราบความเลวความชั่วในใจมึงได้ดีที่สุดคืออะไรคุณธรรมจริยธรรม นั่นแหละขลังที่สุดในการปราบความเลวความชั่วในหัวใจมึงเองได้ สิ่งที่ทำลายอวิชชามึงได้คือการกระทำตามธรรมตามวินัยของหลักคำสอนพระเจ้านั่นแหละตัวทำลายความเลวความชั่วชั้นเลิศคืออริยมรรคมีองค์แปด อย่าไปกลัวในสิ่งที่ไม่ควรแก่การกลัว อธิบายเรื่องเจ้าป่าเจ้าเขาหน่อยครับได้ยินมาว่าในป่าลึกลับมากครับ จะให้กูอธิบายว่าอะไรอ่ะไม่มีอ่ะ เจ้าป่าเจ้าเขาคือใครอ่ะไม่มีอ่ะ มันไม่เกี่ยวข้องกับมึงอ่ะมันเกี่ยวข้องอะไรกันคือเจ้าป่าเจ้าเขาทำอะไรมึงได้เหรอ